สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคม 2567 นี้นะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีเมษนะคะ ให้พี่ไพ่เป็นคนบอกเป็นคนเล่าเรื่องเนาะการอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะแม่หมอจะเป็น ตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษ10 ใบนะคะ เราอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งคนที่เกิดราศีและลัคนาเลยนะคะ ตั้งใจอธิษฐานไปพร้อมกันนะ มาสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มาอ่านไพ่กันเนาะ บ้านเรามันจะนอกจากอยู่ติดสนามบินแล้ว บ้านเรายังเป็นแบบเขาเรียกว่ามีต้นไม้เยอะเนาะมันก็เลยจะมีเสียงนกเสียงอะไร นิดๆหน่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งรำคาญกันเนาะมาอ่านไพ่กันว้าว The World โอ้โหใบแรกแบบดีมากนะคะ คุณเดินทางมาถึงความสำเร็จ ความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งมีสีสุข นะคะ The World เป็นลักษณะของต่างชาติต่างประเทศ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะจากประสบการณ์ที่คุณผ่านมาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าอุปสรรคปัญหาใดๆที่คุณเจออยู่ในตอนนี้คุณจะสามารถแก้ไขมันไปได้ เพราะตอนนี้มันเหมือนคุณลอยอยู่เหนือปัญหาแล้ว ไม่ว่าเรื่องใดคุณก็จะผ่านมันไปได้อย่างง่ายๆนะคะ คุณมีประสบการณ์แน่นทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิต ในเรื่องของการทำงานนะคะ ช่วงนี้จะมีเงินเข้ามา คุณจะแบบมีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์นะคะ บางคนมีเกณฑ์จะได้ไป บางคนอาจไปศึกษาต่อต่างประเทศ บางคนอาจจะได้เงินก้อนนึงได้ทุนไป ทำงานได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศก็ได้นะคะ มันเป็นลักษณะของเกณฑ์ของการเดินทางโดยเฉพาะต่างประเทศเนาะ สองดาบสองดาบเป็นลักษณะของการโลเลไม่มั่นใจนะคะ ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจทางไหนดี อาจจะมีปัญหามีอุปสรรค มีเรื่องให้ต้องคิด มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะคะ หรืออาจจะมีข้อมูลข่าวสารที่กำลังจะเข้ามาจากสื่อสังคมออนไลน์นะก็ได้ในช่วงนี้นะคะว้าว10 เหรียญ10 เหรียญเป็นลักษณะของเงิน เศรษฐีนะคะ คุณกำลังจะมีเงินก้อนเข้ามานะคะ เงินก้อนใหญ่ด้วยก้อนนี้นะคะ มันจะทำให้คุณร่ำรวยมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ หรือคุณเองอาจจะมีครอบครัว support ดูแล สนับสนุนหนุนหลังคุณในเรื่องของการเงินก็ได้ ครอบครัวคุณดีมากนะคะ มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เงินที่มาจากทรัพย์สินมรดกที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ หรือใครประกาศขายที่ดินอยู่ในช่วงนี้คุณจะขายได้นะคะ การเงินดีนะคะ The Temperance Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูเนาะช่วงนี้กำลังจะเกิดการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณเนี่ยการตัดสินใจในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะบางคนอาจจะย้ายงาน บางคนอาจจะย้ายตำแหน่ง บางคนอาจจะย้ายที่อยู่นะคะมันเป็นลักษณะของการยังไม่นิ่งไม่หยุดนิ่งนะคะช่วงนี้ใครทำบุญอุทิศส่วนกุศลกรวดน้ำให้เจ้าที่กรวดน้ำให้องค์เทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณด้วยนะคะ7เหรียญเงินที่คุณรออยู่ เงินจากการลงมือทำเงินที่คุณเอาไปลงทุนเอาไป ประกอบกิจการการค้าการเกษตรก็ได้การธุรกิจ เขาเรียกว่า รถ อะไรที่เกี่ยวกับเหล็กอะไรแบบนี้เงินที่คุณเอาไปลงทุนเนี่ยมันกำลังจะก่อดอกออกผลมันเหมือนแบบคุณบางคนอาจจะรอดอกเบี้ยบางคนอาจจะรอเงินประกันบางคนอาจจะรอเงิน เขาเรียกว่าอะไร เงินอะไรนะ นึกไม่ออก <laughs> เงินที่แบบมันเป็นเหมือนเก็บดอกออกผลอะหรือเงินที่คุณรออยู่ในช่วงเนี้ยเหมือนช่วงเนี้ย การเงินมันนิ่งเนาะ มันมีเงินก้อนหนึ่งที่คุณรออยู่เงินก้อนนี้กำลังจะเข้ามาและมันเป็นก้อนใหญ่ด้วยมันจะทำให้คุณแบบพลิกชีวิตเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนเลยเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะทั้งงานทั้งเงินเนาะ เงินอีกแล้ว9เหรียญ โอ้โหมีทั้ง7มีทั้ง9มีทั้ง10เหรียญนะคะคุณเป็นคนแบบพึ่งพาตนเอง ยืนได้ด้วยลำแข้งของตนเองไม่ต้องพึ่งใครงานอะไรก็แล้วแต่คุณจะสามารถ จัดการบริหารด้วยได้ด้วยตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าพึ่งเขาเรียกว่า มีใช้แรงเงินมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองนะคะคุณถ้าเป็นผู้หญิงนะคุณเป็นคนสวยสดและรวยมาก คุณจะ อาจจะมาจากเงินที่คุณลงมือลงงานลงแรงทำไปหรือเงินที่มาจากเนี่ยทรัพย์สมบัติที่คุณกำลังจะได้มรดกเนี่ยมันจะทำให้คุณแบบมีกินมีใช้อู้ฟู่อ่ะอยากกินได้กินอยากเที่ยวได้เที่ยวเนี่ยอยากเดินทางต่างประเทศฉันจะได้ไปทำอะไรก็ได้ตามใจกินหรูอยู่สบายนะคะไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะกินมื้อนี้หมดแล้วเดี๋ยวมื้อหน้าจะมีไหมอะไรประมาณนี้ไม่นะเพราะว่าคุณเป็นคนเนี่ยร่ำรวยมีทรัพย์สินเงินทองนะคะJustice นะคะ Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุลเนาะในเรื่องของความยุติธรรมในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของเอกสารการเซ็นสัญญาใดๆก็แล้วแต่ให้คุณตรวจสอบให้รอบคอบให้ละเอียดให้ชัดเจนนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายข้าราชการระเบียบอะไรต่างๆนะคะมันเป็นลักษณะ ของความ เหมือนแบบความยุติธรรมมันกำลังจะเข้าข้างเราแล้วเมื่อก่อนนี้คุณอาจจะเคยฝ่าฟันเคย ต่อสู้กับอุปสรรคกับปัญหาความยุติธรรมมันไม่เคยเข้าข้างเราเลยนะคะแต่หลังจากนี้ความยุติธรรมกำลังจะเข้าข้างเราแล้วนะคะ ถ้าใครมีคดีความที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายคุณกำลังจะได้รับชัยชนะเนาะ มา10 ดาบ ไพ่ ทุกอย่างนะมันจะมี1 ถึง 10อันนี้10ดาบ บางคนอาจจะเจ็บป่วยบางคนอาจจะต้องผ่าตัดบางคนปวดหลัง ปวดคอบ่าไหล่โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับหลังกระดูกสันหลังนะให้รักษาให้ พบแพทย์นะคะให้ตรวจสอบให้ เขาเรียกว่า10ดาบมันหมายถึงอุปสรรคปัญหามรสุมชีวิตที่เราเจอมาก่อนหน้านี้นะคะ บางคนอาจจะฝ่าฟันมาอย่างยากลำบากไม่ว่าจะเป็นงานหรือครอบครัวหรือธุรกิจหรือการดำเนินชีวิตนะชีวิตมันไม่ได้ง่ายเลยนะคุณเนี่ย แต่ตอนนี้อุปสรรคปัญหาต่างๆมันมาถึง10ดาบแล้วมันมาถึงที่สิ้นสุดแล้วและตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะเหมือนจบจากปัญหาจบจากอุปสรรคใครเจ็บป่วยไปรักษาแล้วเหมือนแบบชีวิตได้เกิดใหม่มันมีสิ่งดีๆกำลังจะรอคุณอยู่นะคะข้างหน้าว้าวเห็นไหมจริงๆด้วย The Empress นะคะ The Empress เป็นลักษณะของ ราชินีมีกินมีใช้เหลือกินเหลือเก็บไม่ขัดสนนะคะ ก้าวหน้าทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานเติบโตนะคะบางคนอาจจะเนี่ยชีวิตพลิกผันแบบเติบโตแบบ ขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือบางคนอาจจะ แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วอยากมีลูกอยากมีบุตรเนี่ยมันเป็นลักษณะของคนที่เป็นแม่คนที่ คิดถึงคนอื่นก่อนตนเองเสมอคนที่มีจิตใจเมตตาอารีกับคนอื่นนะคะ มีลักษณะของความเป็นแม่สูงเนาะหรือช่วงนี้คุณผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงให้การดูแล เขาเรียกเมตตาคุณดูแลคุณนะคะอาจจะเนี่ย คนนี้อาจจะเอาทรัพย์สินก้อนใหญ่มาให้กับคุณก็ได้นะคะโว้10ถ้วย ดีมากเลยอะชีวิตของคุณแบบอุดมสมบูรณ์มีความสุขมีครอบครัวใหญ่ครอบครัวอบอุ่นนะคะเป็นลักษณะของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องลูกหลานสัตว์เลี้ยงอยู่รวมกันอย่างมีความสุขนะคะคุณแบบที่10ถ้วยเลยนะถ้วยหมายถึงความรักความสุขและคุณมีเต็มถึง10ถ้วยอ่ะคุณเป็นคนที่มีครอบครัวหนุนหลังคุณเป็นคนที่มีครอบครัว support ทุกเรื่องนะคะและครอบครัวจะนำความสุขมาให้คุณนะคะ มันเป็นลักษณะของใครบางคนที่กำลังพักใจดู ว่าถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนอะบางคนอาจจะพักใจแต่เราว่าโดยรวมแล้วเนี่ยคุณอาจจะตัดสินใจ แต่งงานก็ได้คนมีคนโสดคนคุยคนมีคนคุยนะคะคนมีคนคุยอาจจะ เขาเรียกว่า อาจจะตัดสินใจมั่นหมายแต่งงานมีครอบครัวอย่างมีความสุขก็ได้นะคะเนี่ยเป็นลักษณะความสุข The Empress ก็เป็นลักษณะของดาวศุกร์เนาะดาวศุกร์ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความรักความสุขครอบครัวเนี่ยกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะหรือคนโสดมีเกณฑ์กำลังจะได้พบรักจากการเดินทางนะคะและคนนี้จะนำความสุขมาให้คุณนะคะถ้าคุณได้พบเขานะคะหรือพบรักกับชาวต่างประเทศบางคนอาจจะได้มีลักษณะของการ เดินทางไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับ คู่รักที่เป็นชาวต่างประเทศเลยก็ได้ หรือคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะคะ และความรักของคุณเนี่ย The World ไพ่ตัวตนคุณเนาะคุณเป็นคนที่ มีความรักที่สมบูรณ์แบบเนาะถ้าคุณมีคู่แล้วเนาะคุณเป็นคนที่เข้าใจความรัก รู้ว่าความรักคืออะไร อยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจนะคะ ไม่งอแงไม่งองแงงแบบเด็กๆแล้ว คือรักกันแบบผู้ใหญ่เข้าใจกันนะคะ บางคนอาจจะอยู่กันก่อนแต่งก็ได้นะคะ โอเคนะคะ เราอ่านให้ประมาณนี้ขอให้ทุกคนสุขสำเร็จสมหวังผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ และดำเนินเดินทางไปสู่ความสุข ความโชคดี ความมั่งมีสีสุขเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ และใครเพิ่งเข้ามาชมใหม่รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะ เป็นขวัญและกำลังใจให้กับแม่หมอเนอะขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาให้แม่หมอด้วยนะคะ ใครอยากอ่านไพ่ทำนายดวงกับเราเป็นการส่วนตัวติดต่อได้ที่ ID Line นะคะ วันนี้ ใครอีกนิดนึงใครที่อ่านคลิปดูคลิปแล้วชอบถูกใจอยากสนับสนุนช่องก็กดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นการขอบคุณให้กับช่องได้ หรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ